อยู่อย่างเงี้ย คิดน้อยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไอ้ของว่างเนี่ยเวลาเดินแล้วก็มันจะไปที่ย่างอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อก็เลยว่าง เวลานั่งอย่างนี้ก็บางทีก็คิดอยู่แต่ว่ามันไม่มีอะไรในใจอะ อย่างเงี้ยก็เลยไอ้ความว่างก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็เลย ยังก็ ไม่คิดอะไร ใจก็ว่างกว้างอะไรเงี้ยค่ะ
เวลานั่งอยู่ตรงนี้ยังเห็นสัจธรรมอยู่ไหม
ถูกค่ะ
เห็นสภาวะสัจธรรมก็คือความว่างตรงนั้น
ค่ะ
แสดงว่าจำได้ สภาวะตรงนี้จะเอาตรงไหนก็ได้ ว่างจากทางตาก็ได้
ค่ะ
สภาวะธรรมก็มีทางหูก็ได้ เราเราชัดตรงไหน
ค่ะ
สมมติว่าเราจำสภาวะธรรมว่างช่วง เราเดิน ที่เราบอกว่า
เดินค่ะ
เราก็จำสภาวะธรรมตรงนั้นมา
เดิน สภาวะ
มาขยับ
ยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ
จากเราก็เอามา
ก็เรียก ว่าง
ว่างในการเราก็จำตรงนั้นเราก็มาสวมใส่การเห็นตรงนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้จำได้อย่างหนึ่งก็เรียกว่าเราจำตรงไหนได้สภาวะธรรมช่วงเดินนะที่ว่างหรือว่าจะช่วงเห็นอย่างนี้เราก็มามาประยุกต์มาประยุกต์กับการเห็นของเราได้
ชั่วเดิน ค่ะ
เป็นอันเดียวกันไม่ใช่ว่าเห็นขณะที่เดินกับ ว่างขณะที่เดินกับว่างขณะที่หลับตาคนละอย่างไม่ใช่นะอันเดียวกันเลยสัจธรรมเนี่ย อันเดียวกัน
ค่ะ
เพราะจะไม่มีว่างอยู่ช่วงตาว่างอยู่เท้าว่างอยู่เมื่อวานนี้ว่างอยู่ตรงนี้ เป็นอันเดียวกันเพราะความว่างเขาไม่ได้มี
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แบ่งแยก
ค่ะ
ที่แบ่งแยกก็คือนี่แหละความคิดนี่แหละที่เราไปเห็นทางตาว่างหูว่างอะไร
ค่ะ
ความว่างมันว่างที่เดียวนั่นแหละแต่ว่ามัน ทีนี้ ที่มันมีขอบเขตก็เพราะว่าความคิด ถ้าวันไหนไม่มีความคิดนะ มันว่างทางการเห็นการได้ยินว่างทุกที่เลยมันเป็นอย่างเดียวนะมันไม่ได้ไม่ได้มีขั้นแล้วไม่ได้มีเห็นกับสิ่งที่ถูกเห็นได้ยิน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีก็บอกว่าไม่ได้มีผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
ถ้ามันว่างจริงๆนะ
ค่ะ
เราต้องชัดเจนในตรงนั้นถึงต้องย้ำอยู่ว่าว่างเนี่ยชัดเจนไหมถ้าไม่ว่างก็ต้องตระหนักรู้จากความว่างตรงนั้นบ่อยๆก็เหมือน
ค่ะค่ะ
มันคล้ายๆกับรู้ความว่างนั่นแหละตระหนักรู้แปลว่าตื่นรู้อ๋อสังเกตความว่างนี้ พอสังเกตแล้วก็ ใช้ความว่างนั้นออกมากันมาดำรงชีวิตหมายความว่าเราจะต้องมาลืมตา จะต้องมา เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสร่างกายเราต้องเดินก็จะว่างในการเดิน แสดงว่าจะต้องจำตรงนั้นมาเป็น background
ค่ะ อยู่นี่ว่า เดินมากกว่าค่ะ เพราะว่าไม่คิดอะไร อย่างเงี้ยในในใจก็ ไปที่ เดินอย่างเงี้ย
ก็จะตระหนักตรงนี้
ก็เลยว่าค่ะ
แต่เป็นการว่างเดินไปไม่มีความคิดเลยถ้าไม่มีความคิดอะไรก็ว่าง
ค่ะ
นะ
ก็บางทีก็ เวลา ทำงานนี่แหละค่ะ มันจะคิดแค่นั้นเอง เวลาจะทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างงูอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละอย่างอื่นเนี่ย โยมก็ว่างตลอดอย่างเงี้ย
แต่ยังยังว่างและยังรู้ในการกระทำอยู่เนาะแต่ต้องอาศัยความว่างนี่มาประสานนะไม่งั้นมันจะไปทำอะไรแล้วมันจะว่างแบบว่างแล้วก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ไม่สัมพันธ์กับ การทำงานทำงานเพราะนั้นถึงต้องว่างแล้วก็ตระหนักในความว่างแล้วก็มาตระหนักในการ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดินการเห็นการอะไรเพราะจะได้เพราะว่าความว่างเนี่ยมันจะต้องผ่านออกมาทางทางโลกสมมตินี้
ค่ะใช่ค่ะ
ผ่านออกมาทางตาเนี่ยมันจะต้องว่างทางตาด้วยแสดงว่าเราจะต้องสภาวะนั้นออกมาใช้ เขาเรียกว่ามาแอพพลายหรือว่ามาเป็นหนึ่งเดียวกับการเห็นการได้ยินการกินการพูดอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ว่างในการพูด
โยม ค่ะ
ว่างในการขยับตาว่างในการอาบน้ำว่างในการที่เราเห็น
ค่ะ
ได้ยินอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะค่ะ
อันนี้ จะ อะไรโอ้แสดงว่าได้แล้ว
โยม ค่ะ
พี่ได้แล้ว
พี่มเลียสา
จะ
อ่า
จะแชร์ท่าน
ที่ คุยหน่อย
ต่อไป เอา
เออ
แชร์ว่านั่งเป็นอย่างนี้ก็
ฝากตัวก็
จะแชร์ในแง่บอกว่านี่ใช่ไหมก็ได้นะ จะนี้จะนี้ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าจะย้ำความเข้าใจก็ได้ว่าตรงนี้เห็นตรงนี้ละ
อันนี้แหละ มาใกล้
เห็นตรงนี้ละอะไรเงี้ย
รอต่อสถานการณ์
แต่
เวลาเดินก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นแต่เพอไม่คิดอะไร ไม่ได้ไปไหนอยู่ในตัวนี่แหละ เวลาก็ รู้สึกว่าก็เบารู้สึกว่าดีค่ะ เดินแล้วก็ดีไม่รู้สึกอะไรเลย
อ๋อแสดงว่าไม่ไม่มีความคิดแทรกเข้ามาเลยขณะที่เดินอยู่นี้ก็ไม่ได้คิดออกไปโน่นไปนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีก็กลับมาไวกลับมา
ใช่
อยู่ในการเดิน
ค่ะอยู่ในตัวนี่แหละค่ะไม่ได้ไปไหนไม่ได้คิดอะไรเออเวลาทำงานก็เออคิดเท้านู่นเท้านี่นี่แหละคิด
อืม
แต่เราก็จำสภาวะ
ใช
ใช่
จำสภาวะตรงที่ว่าง
่
ว่างว่าง
ได้ไหม
ใช่ใช่
จำได้แม่นเลยว่ามันว่างแบบไหนว่างแบบที่
ใจว่าง
ก็ว่างไปไหนก็ไม่ว่างแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะแค่คิดแต่ตัวนี่แหละค่ะ
เราไม่คิด ใช่ อืม ใช่
ถ้าเวลาก็ทำงานนี่แหละก็คิดเท้านู่นเท้านี่เตียงนู่นเตียงนี่แค่นี้แหละค่ะ
ใช่
เวลาเก่งเก่งเก่งเข้ามากินนี่ก็เออเวลาก็ปีตาก็ไม่เห็นอะไรหรือตาก็อ๋อเก่งเข้าเอาเคี้ยวเอากลืนลงไปแค่นี้แหละค่ะ
ก็เลยว่าง
ก็
ว่าง
ใช่ก็วาง
ก็ ก็จำสภาวะเวลาเรา ถ้าเรา ถ้าเราจำสภาวะว่างได้แล้วมันก็จะได้ ก็เหมือนว่าเรา
ใช่ใช่ค่ะ
สภาวะว่างก็คือสมมติว่าเรา เนี่ยเราลองลูบมือดิเนี่ยเอาลอง
ก็ลูกมือก็
ลูบมาลูบสัมผัส
แขนนี่แหละค่ะไม่มีอะไรค่ะก็ลูกก็มีแต่แขนนี่แหละ
สัมผัส อ่ารู้รู้ตรงนี้อ่า
ก็ ก็ก็รู้สึกว่าเป็นแขน
อ่า
เป็นมือแค่นี้แหละค่ะ
อ่าเราทีนี้ลองเอามือออก
ก็ไม่มีอะไร เอามือออกก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ
เอาออก เราเราไม่คิดที่เราไม่เหมือนมันจะมีตัวรู้หรือว่าเราไม่ได้สัมผัส
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ย นี่มันจะมีตัวรู้
ใช่
เนี่ย จำสภาวะตรงที่เรายกมือออกเนี่ย
ใช
ตรง่ว่าเออมันยังรู้ว่าไม่ได้แตะอะไรนะ
ใช่ไม่ได้แตะอะไร
แต่ถ้ามาแต่ถ้ามาแตะตรงนี้มันจะเป็นสภาวะที่
ใช่ ก็แตะตัวแตะมือนี่แหละค่ะ
อืมถ้าออกตรงนี้รู้ไหม
ถ้าเอาตรงนี้ไม่ได้แตะอะไรไม่มีอะไรค่ะ
รู้ไหม
รู้ค่ะ
รู้ว่าไม่ได้แตะเนาะ
ไม่ได้แตะค่ะ
เออเอาตัวนี้นี่คือสภาวะของจริงเนี่ยตรงที่เอามือออกนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาตรงนี้มาขยายผลเนี่ยนะจำสภาวะตรงนี้มันยังรู้อยู่ว่าไม่ได้แตะ
ค่ะ
จำสภาวะตรงนี้เพราะตรงนี้มันเป็นเรารู้ว่าง
ใช่ค่ะ
พอรู้ตรงนี้มาประกบกับรู้ที่มันกระทบเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเอาตัวนี้มาซ้อนตัวนี้นะ
ค่ะ
มันจะเป็น รู้ว่าเป็นแขนเป็นอะไรแต่ว่ามันเป็นรู้แบบว่าง
ใช่ใช่รู้ว่า ใช่รู้ว่าเป็นแขนเป็นมือค่ะ
มันก็จะคิดแบบว่างแล้ว เนี่ยถ้าเราถ้าเราจำว่าเป้าหมายเราคือจะเอาตัวรู้ว่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
จะไม่เอารู้คิด
ไม่ได้ขี่
จะไม่เอารู้คิดแต่ว่าให้ความหมายนะในแขนฉันมาอะไรจะไม่เอาพอตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเอาตรงรู้ที่ว่าเนี่ย ระหว่างเนี่ยมันเป็นรู้ว่าง
ค่ะ อืม
พอรู้ว่างแล้วก็เอารู้ว่างมาใส่กับรู้คิดนี้
ก็รู้ว่าก็เออ ใช่ค่ะ
กลายเป็น
ใกล้เพื่อนรู้ใช่ค่ะ
รู้คิดที่ว่าง ทีนี้เราจะรู้ความหมายก็จริงแต่มันยังว่างในการสัญญา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
สัญญาก็ว่างแต่ตีความหมายไปแต่มันก็ว่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นมันจะมีอุปทานว่า เรานะเป็นแขนเรา
ใช่ใช่
มันก็จะรู้อยู่ฮะ
ใช่
เพราะมันมีตัวว่างกำกับอยู่
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าตระหนักรู้จาก ความว่างตรงนั้นเอาไปใช้กับการเห็นการได้ยินถ้าอย่างนี้ก็เลยใช้ได้
ใช่ ใช่ ค่ะ
ใช้ได้ไม่มีตัวไม่มีตัวเราเข้าไปในความคิดใน
อืม ใช่ค่ะ
การเห็นละ
ใช่